หนึ่งในเกมยอดขายสูงอันดับต้นๆของทุก store ในญี่ปุ่น และยังเป็นหนึ่งในเกมที่ทำ collab กับทั้งสื่อเกมและสื่อภาพยนตร์มากที่สุด เกมที่บางคนเล่นตั้งแต่เรียนยันทำงาน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Joy With Friends ครับ เกมที่เราจะมารีวิวในวันนี้เป็นเกมเรียงลูกแก้วสไตล์ Anime อายุ สิบ ขวบ ที่ยังมียอดขายอันดับต้นๆของญี่ปุ่นมาตลอด สิบ ปี กับเกม Puzzle and Dragon หากใครชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ เกม Puzzle and Dragon เป็นเกมแนว Puzzle อาร์ พี จี เรียงลูกแก้วจากค่ายกังโฮออนไลน์เอนเตอร์เทนเมนต์ที่เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง พูดง่ายๆคือเกมนี้เปิดให้บริการมาแล้ว สิบ ปีนะครับ มียอดดาวน์โหลดมากกว่า ห้าสิบเก้า ล้านเฉพาะในญี่ปุ่น และเกือบ หนึ่งร้อย ล้านทั่วโลกครับ และยังมียอดการขายอันดับต้นๆของ store ไม่ว่าจะ iOS หรือ Android และยังเปิดให้บริการในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น เซิร์ฟ อี ยู และเซิร์ฟ เอ็น เอ สำหรับคนไทยเราคงจะเล่นเซิร์ฟ เอ็น เอ นั่นแหละครับ เพราะการใช้ภาษาอังกฤษทำให้เราเข้าใจในตัวเกมดีกว่าภาษาญี่ปุ่น แต่เกมนี้ก็มี community ที่เปิดกว้างนะครับ ต่อให้เป็นภาษาญี่ปุ่นก็พอเล่นได้ระดับหนึ่งจากคำแนะนำของสมาชิกด้วยกันนั่นแหละครับ และดูจากทางยอดโหลดและยอดขายทำให้แฟรนไชส์ Puzzle and Dragon มีเกมตามออกมามากมาย ไม่ว่าจะเป็น Puzzle Dragon Z ที่ลงให้ Nintendo ดี เอส และ Puzzle and Dragon Go และล่าสุดก็มี Puzzle and Dragon Nintendo Switch Edition ที่เพิ่งลงให้เครื่อง Nintendo Switch เมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานี่เองครับ และ Puzzle Dragon ยังเคยเอาไปทำเป็น Anime ที่ชื่อว่า Puzzle and Dragon X ด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูแนะนำให้ไปหาดูกันได้เลยครับ แล้วเกมนี้ยังมีแข่ง Puzzle Dragon Championship ที่เพิ่งจัดที่งานโตเกียวเกมโชว์ที่ผ่านมานี่เองนะครับ เพราะงั้นมั่นใจได้เลยครับ เกมนี้อยู่กับเราอีกยาวแน่ๆ ในด้านของ gameplay Puzzle and Dragon เป็นเกมเรียงลูกแก้วที่ใช้ระบบ Leader Skill เหมือนอย่าง Dragon Ball Z Dokkan Battle ที่ผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้ครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูกดได้ที่มุมขวาบนได้เลยครับ ซึ่งตัวหัวหน้าจะมีผลทำให้ลูกทีมเก่งขึ้น และมีเงื่อนไขในการทำให้ Leader Skill ทำงาน เช่น อืม ไม่ต้องไปไหนไกลครับ เอาตัวละครที่ทุกคนคุ้นตาอย่างลูฟี่ดีกว่า Leader Skill ของลูฟี่จะเป็นแบบเรียงสามสีเพื่อลด damage เรียง drop ติดต่อกัน ห้า อัน damage คูณ สองจุดห้า ต่อ drop ทำความเสียหายตายตัวทันทีหลังทำ damage หนึ่งแสน damage สิ่งที่เราต้องทำก็แค่เรียง ห้า drop สามสีก็โจมตีได้แล้วครับ ของลูฟี่อาจจะยากไปหน่อย งั้นมาแบบง่ายขึ้นมาหน่อยละกันครับ อย่าง Leader Skill ของทันจิโร่ที่แค่ธาตุน้ำหรือไทโจมตี พลังชีวิต พลังฟื้นฟูก็เพิ่มขึ้นแล้ว หนึ่งจุดห้า เท่า พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบสอง เท่า ถ้าเรียง drop น้ำได้ลด damage อีกด้วยครับ เห็นไหมล่ะครับ ด้วยระบบ Leader Skill ทำให้การจัดทีมตัวละครตามหัวหน้าทีมมีความหลากหลาย เล่นได้ไม่เบื่อเลยล่ะครับ แล้วแต่ละตัวละครนอกจาก Leader Skill ที่แตกต่างกันแล้ว ยังมี Active Skill ที่แตกต่างกัน แล้วเราก็ไปปรับใช้ตามสถานการณ์ เช่น skill สร้างลูกแก้วสี skill ที่ใช้เร่ง turn Active Skill ตัวละครอื่นและเสริมพลังลูกแก้ว skill ลด damage ที่ได้รับเพิ่ม damage ตัวเองและแปลงร่าง เพิ่มเวลาหมุน เพิ่ม combo เสริมพลังลูกแก้ว ที่พูดไปก็แค่ skill กดใช้แค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ ในเกมยังมีอีกเยอะมากๆ ทำให้เวลาเราเล่นเนี่ย เราสนุกกับการวางแผนการใช้ skill และการนับ turn skill เมื่อเราลงด่านที่ยากขึ้นครับ หลังจากจัดทีมเสร็จก็เข้าไปเล่นในด่านกันครับ โดยเกม Puzzle Dragon จะมีหลายโหมดให้เล่นครับ ทั้ง Story ที่ตัวเกมจะจัดทีมมาให้ แล้วก็มีการเล่าเรื่องตามชื่อโหมด Story นั่นเองครับ โหมด Normal กับโหมด Technical ก็ด่านทั่วไปที่ใช้ฟาร์มเพชรนั่นแหละครับ โหมด Ranking ที่แข่งกับเวลาเพื่อชิงความเป็นหนึ่ง และแน่นอนโหมดนี้เป็น พี วี อี นะครับ และสุดท้ายโหมด Quest ที่จะให้เราเล่นไปตามเงื่อนไข และหากชนะก็จะได้รางวัลอัพตัวละครมากมายครับ โดย Puzzle Dragon จะมีตั้งแต่ด่านง่ายๆ เขี่ยๆก็ผ่าน จนไปถึงด่านยากแบบต้องใช้ mechanic challenge มากๆ และต้องปั้นตัวมาอย่างเต็มที่ ทำให้เราตอนเล่นเนี่ย เราจะได้วางแผนไปด้วยนับตา skill กดใช้ skill ที่ถูกต้องให้ตรงจังหวะ พูดง่ายๆ คือเกมนี้ทำให้คนที่เล่นทั้งแบบชิลๆ และเล่นจริงๆ จังๆ สนุกกับเกมได้เลยครับ Puzzle and Dragon จะเป็นเกมแนวเรียงลูกแก้วสี โดยต้องเรียงให้ตรงกันนะครับ โดยลูกแก้วจะแตกได้ก็ต่อเมื่อเรียงสามขึ้นไป และตัวละครของเราจะโจมตีตามสีของลูกแก้วครับ เช่นลูฟี่ธาตุไฟจะโจมตีหากเราเรียงลูกแก้วสีแดงสามลูกขึ้นไปลูฟี่จะโจมตีประมาณนี้ครับ และแน่นอนด้วยระบบ Leader Skill สุดท้ายเงื่อนไขจะกำหนดวิธีเล่นของเราเองครับ ไม่ว่าจะเรียงตามสีเรียงให้ได้ combo เยอะที่สุด หรือสุดท้ายไม่ต้องมีเงื่อนไขเยอะ แค่ธาตุตรงก็แรงแล้วอะไรประมาณนี้ครับ บอกเลยทำให้เราสนุกกับการจัดทีมสุดๆไปเลยครับ ด้วยความที่เกมมีทั้งกาชาเทศกาล มีทั้งกาชา collab มีทั้งกาชาที่เป็นอีเวนต์ปกติ ตัวกาชาจะมีแบ่งหลายแบบตามช่วงเวลานั้นๆครับ เช่น กาชาบนสุดเป็นกาชาเพื่อนที่ใช้แต้มเพื่อนกด กาชาต่อมากาชาตัวทองทองนั่นน่ะ เป็นกาชาธรรมดาที่เอาจริงๆสายฟรีควรข้ามครับ และกาชาอีเวนท์ที่บางครั้งอาจจะเป็นกาชา collab ก็ได้ และสุดท้ายกาชาโฆษณาที่ต้องดูโฆษณาเพื่อรับของครับ หลักๆเลยผมแนะนำให้กดกาชาอีเวนต์ไม่ก็กาชา collab นะครับ เกมนี้มีการ collab กับทั้ง Anime การ์ตูน comic และภาพยนตร์ดังๆ มากมาย ทั้ง One Piece จูจูสึไคเซ็น Marvel Demon Slayer Final Fantasy ดี ซี Comics Dragon Ball อุลตร้าแมน Fate Stay Night และอื่นๆอีกมากมายเลยครับ แล้วตัวละครที่มากับตัว collab เนี่ย มักจะมีเสียงพากย์ต้นฉบับตามมาด้วยนะครับ อย่างลูฟี่ที่มีเสียงพากย์ปกติ พอเปลี่ยนร่างก็มีเสียงพากย์ตอนเปลี่ยนร่างอีก
ゴムゴムーキングコングガン。
ถึงบางตัวจะไม่เก่งมาก แต่ก็น่าสะสมเป็นคอลเลกชันนะครับ
餅巾着。
แหมเสียงพากย์ดีจริงๆเลย ขอฟังอีกสักตัวแล้วกันนะครับ
スレイブアロー。
สมแล้วล่ะนะที่เป็นนางเอก เฮ้ย ไม่ใช่ สรุปเลยครับ เกม Puzzle and Dragon เห็นเกมนี้อายุ สิบ ขวบเนี่ย เกมก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกเก่าขนาดนั้นเลยครับ เพราะเกมนี้มีการพัฒนาตัวเองมาตลอด ในตอนแรกไม่มีเสียงพากย์ ภาพเคลื่อนไหวก็ไม่มีด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้เกมพัฒนาจนมีเสียงพากย์บางตัว มีภาพเคลื่อนไหวสวยๆ เพลงประกอบการเล่น และ skin บอร์ดตามอีเวนต์ต่างๆ และตัวละครใหม่อีกมากมาย จนมีตัวละครมากกว่า เก้าพัน ตัวแล้วครับในเกมเนี่ย แถมเกมนี้ยังแจกเยอะแบบเยอะมากๆ แจกเหมือนเกมจะปิด แต่ก็แจกแบบนี้มาหลายปีแล้วก็ไม่ปิดสักทีนะครับ แถมยอดขายดีอีกต่างหาก แต่ในตอนแรกเราอาจจะไม่ชินด้วยความที่มันเป็นภาษาญี่ปุ่น และความยากในการเล่นของตัวละครที่เราได้ครับ แบบบางคนได้ lead ที่แบบเล่นยากจัดๆทั้งที่ตัวน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่า community เกมนี้ใหญ่นะครับ แบบเราสามารถหาข้อมูลได้เยอะมาก แล้วก็มีเว็บช่วยเราในระดับหนึ่งเลย ก็พอแก้ขัดได้อะครับ แต่ถ้าหากเราชินแล้ว lead skill เงื่อนไขต่างๆ บอกเลยอ่านไม่ออกแต่เข้าใจแบบงงๆเลยครับแต่หากใครชอบเกมแนว Anime เล่นชิลๆไม่ต้องใช้เวลาเยอะ แต่ขี้เกียจโหลดหลายเกม ผมบอกได้เลยครับ เกมนี้เกมเดียวจบ มีแทบทุกเรื่องเลยล่ะครับ
พวกเรา Joy with Friends อย่าลืมมาจอยกับพวกเรานะคะ